ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 นางสาวนวลอนงค์ วงษ์เพชร ผู้อำนวยการโรงเรียน WatPraekasa ประธานกรรมการ นายสราวุธ พิบูลสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหม่ ผู้ทรงคุณวุฒิ และคุณครูวนิดา ขามชู ครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดแพรกษา ข้าพเจ้า นางสาวเกสรา โนเลี่ยม ปัจจุบันอายุ 28 ปี เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดแพรกษา งานด้านปฏิบัติการสอน ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่พิเศษที่ได้รับมอบหมาย ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานในฝ่ายบริหารงานวิชาการ โดยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานวัดผล ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานธนาคารโรงเรียน ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 และปฏิบัติงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมาย แนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากทุกวัน และยังไม่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโรคนี้ได้ ทำให้กระทรวงศึกษาธิการต้องออกประกาศเลื่อนการเปิดภาคเรียนจากวันที่ 1 มิถุนายน เป็นวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 และกำหนดให้ทางโรงเรียนจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับผู้เรียนทั้ง 5 รูปแบบ โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งทางจังหวัดสมุทรปราการอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด จึงมีการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 4 รูปแบบ คือ รูปแบบออนไลน์ On Demand On Air และ On Hand ดังนั้น ข้าพเจ้าจึงมีการเตรียมความพร้อม จึงได้เข้าร่วมอบรมและศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับแนวทางการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และยังได้ศึกษาเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่สามารถจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่เหมาะสมกับผู้เรียน เช่น แอปพลิเคชัน LINE Facebook และโปรแกรม OBS ที่ใช้สำหรับการสอนออนไลน์ โดยข้าพเจ้าได้จัดการเรียนการสอนออนไลน์ทั้งหมด 3 รูปแบบ คือ รูปแบบที่ 1 ออนไลน์ เป็นการจัดการเรียนการสอน โดยครูสร้างกลุ่ม Facebook ขึ้นมา เพื่อใช้ในการถ่ายทอดสดในการสอนออนไลน์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยครูจะถ่ายทอดสดการสอนตามตารางสอนออนไลน์ ที่ทางโรงเรียนได้กำหนดไว้ และให้นักเรียนเข้ามาเรียนตามเวลาที่กำหนดไว้ โดยมีการพิมพ์ชื่อนามสกุล ชั้น และเลขที่ รูปแบบที่ 2 On Demand เป็นการจัดการเรียนการสอน โดยครูอัปโหลดคลิปวิดีโอการสอนลงในกลุ่ม Facebook เพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาร่วมกับใบงานที่ครูแจก การสอนในรูปแบบออนไลน์และ On Demand นักเรียนคนใดที่ยังไม่เข้าใจเนื้อหา จะสามารถกดคลิปวิดีโอซ้ำเพื่อทบทวนความรู้ได้ รูปแบบที่ 3 On Hand เป็นการจัดการเรียนการสอน โดยครูได้จัดทำเอกสารประกอบการเรียน แจกให้กับนักเรียนได้นำกลับไปศึกษาที่บ้าน ควบคู่กับการเรียนในรูปแบบออนไลน์และ On Demand ในส่วนของการมอบหมายงาน ข้าพเจ้าได้มอบหมายงานให้กับนักเรียน โดยให้นักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงานกล่องความรู้ เรื่องการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตชนิดต่างๆ และให้นักเรียนเขียนชื่อรูปเรขาคณิตที่ตนเองเลือก เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาไทย และเขียนสูตรการหาพื้นที่ของรูปเรขาคณิตนั้น ซึ่งชิ้นงานนี้เป็นการบูรณาการร่วมกับกลุ่มสาระอื่น และนักเรียนยังได้ใช้ทักษะกระบวนการคิดในการประดิษฐ์ชิ้นงานนี้อีกด้วย และนี่คือตัวอย่างชิ้นงาน การวัดผลประเมินผล ข้าพเจ้าได้มีการติดตามงานของนักเรียน โดยกำหนดวันส่งงานให้นักเรียนทราบ การส่งงาน ให้นักเรียนถ่ายภาพงานของตนเองลงใต้โพสต์ที่ครูกำหนดให้ จากนั้นครูจะตรวจงานของนักเรียน และแจ้งคะแนนให้นักเรียนทราบในกลุ่ม Facebook และกลุ่ม LINE เพื่อวัดผลและประเมินผล ประเด็นปัญหาที่พบ 1. นักเรียนไม่เข้าเรียนและไม่ส่งงาน ขาดความพร้อมในการเรียนออนไลน์ 2. นักเรียนคัดลอกงานที่เพื่อนโพสต์ส่งครูในกลุ่ม Facebook โดยที่ไม่ได้ศึกษาทำความเข้าใจด้วยตนเอง 3. นักเรียนบางกลุ่มยังมีพื้นฐานการคูณเลขที่อ่อน วิธีแก้ปัญหา ครูโทรติดต่อสอบถามผู้ปกครอง เพื่อทราบถึงปัญหาและสาเหตุที่นักเรียนไม่เข้าเรียนและไม่ส่งงาน พร้อมทั้งให้คำแนะนำกับผู้ปกครอง และรายงานปัญหาให้กับผู้บริหารของโรงเรียนทราบ เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกันระหว่างครูและผู้ปกครอง 2. ใช้ Google Form ในการส่งงานและเก็บคะแนน เพื่อป้องกันการลอกงานของนักเรียน 3. ฝึกทักษะการท่องจำแม่สูตรคูณให้แม่นยำ การรายงานผลการจัดการเรียนการสอน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาคณิตศาสตร์ จำนวน 124 คน โดยการจัดการเรียนการสอนรูปแบบการสอนออนไลน์ On Demand On Hand พบว่ามีนักเรียนที่สามารถเข้าเรียนได้ ร้อยละ 87.09 ของนักเรียนทั้งหมด อยู่ในระดับดีมาก และมีนักเรียนที่ส่งงานร้อยละ 52.90 ของนักเรียนที่เข้าเรียน อยู่ในระดับพอใช้ รายงานการศึกษารายกรณี Case Study จากวันที่ 14 มิถุนายน ถึงวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ปัญหาที่พบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วิชาคณิตศาสตร์บางกลุ่ม มีพื้นฐานการคูณเลขที่อ่อน วิธีแก้ปัญหา 1. จัดกิจกรรมให้นักเรียนฝึกท่องสูตรคูณให้แม่นยำ เพื่อให้เกิดความมั่นใจที่ต้องเจอโจทย์การคูณยากๆ 2. ให้นักเรียนทำใบงานการคูณจากง่ายไปถึงยาก สื่อการสอนมีอยู่ 2 รูปแบบ คือ เทคนิคการจำ และแบบฝึกหัดการคูณ ข้าพเจ้าได้มีการจัดทำสื่อเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของการคูณ โดยได้อัปโหลดคลิปวิดีโอขั้นตอนการท่องจำแม่สูตรคูณ เพื่อให้นักเรียนสามารถจำแม่สูตรคูณจากแม่ 2 ถึง 12 ได้อย่างแม่นยำ และให้นักเรียนได้ส่งคลิปรายงานผลการท่องสูตรคูณให้ครู จากนั้นครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทดสอบและทบทวนความรู้ และนี่ก็เป็นขั้นตอนในการท่องจำ
วันนี้นะคะเราจะมาท่องสูตรคูณกันให้ได้นะคะ อุปกรณ์ก็มีกระดาษ A4 และก็ปากกานะคะ หลังจากนั้นให้เราพับกระดาษเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเขียนแม่สูตรคูณเริ่มจากแม่ 2 เป็นต้นไปนะคะ2คูณ1ถึง2คูณกับ12นะคะ ได้แล้วนะคะก็ให้เราเขียนแม่สูตรคูณกลับกันนะคะ จาก2คูณ1ก็เป็น1คูณ2 3คูณ2 4คูณ2 5คูณ2เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็จนถึงแม่12นะคะ คือ12คูณกับ2นะคะ จากนั้นให้เราสับนะคะ สับ หลังจากนี้ก็ให้เราท่องไปให้หมดนะคะ แล้วทีนี้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ต้องท่องใหม่นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็สามารถจำแม่สูตรคูณได้แล้วนะคะ
ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติรับชมการนำเสนอ ประเด็นแนวทางการจัดการเรียนการสอน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หากผิดพลาดประการใด ข้าพเจ้าขออภัย และจะนำมาปรับปรุงและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณค่ะ